ร่วม pajonpai โดย กรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าคำว่าคานาซาวะที่หมายถึงลำธารทองคำมาจากตำนานที่มีการค้นพบและร่อนทองคำในลำธารและด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เมืองนี้มีชื่อในการผลิตทองคำจนกระทั่งกลายเป็นสินค้าระดับชาติทีเดียวค่ะ ในอดีตคุณผู้ชมเห็นทางขวามือไหมคะเป็นเนินสูงขึ้นไปมีกำแพงอีกชั้นหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆไกลๆเลยนะคะอันนั้นคือที่ตั้งเดิมของตัวปราสาท คานาซาวะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของตระกูลมาอิดะหรือว่าเป็นผู้ปกครองในแคว้นคากะแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าเอ่อนั้นนี้ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสี่ร้อยปีที่แล้วนะคะแล้วบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ของที่ข้าทาสบริวารนะคะก็อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ส่วนประตูด้านหน้าอยู่ที่ไหนประตูด้านหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือเอ่อที่เป็นตัวอาคารเนี่ยค่ะแล้วก็มีสะพานไปอันนั้นคือประตูด้านหน้าในอดีตค่ะตัวปราสาทนี้จะล้อมรอบเขาจะมีคูน้ำล้อมรอบทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีสะพานทอดจากด้านนอกข้ามคูน้ำเข้ามาตรงประตูทางเข้าทั้งสองประตูค่ะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสกัดข้าศึกเอาไว้ได้ด่านแรกก่อนนะคะแต่เมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วค่ะ ตัวปราสาทได้ถูกไฟไหม้ไปหมดเลยนะคะไม่เหลืออะไรเลยเขาสันนิษฐานว่าเหตุเกิดไฟไหม้เนี้ยต้นไฟมาจากห้องครัวค่ะสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือประตูทางเข้าทางด้านหลังที่ติ๊กพาคุณผู้ชมเข้ามาอันนี้เก่าแก่มากแล้วก็มีการบูรณะต่อขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประตูด้านหลังนี้ก็กลายเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่มีชื่อเสียงมากในในบริเวณของปราสาทคานาซาวะหรือว่าคานาซาวะ Castle คราวนี้การสร้างตัวปราสาทนะคะเขาก็จะสร้างปราสาทขึ้นมาเอ่อแล้วก็ลักษณะภายนอกเนี่ยจะฉาบไว้ด้วยปูนพลาสเตอร์นะคะรอบๆเลยจะเป็นสีขาวสวยมากแล้วก็จะปะไว้ด้วยกระเบื้องลวดลายต่างๆนะคะในขณะที่หลังคาเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศของเขาในหน้าหนาวที่หิมะตกหิมะจะตกหนักมากๆแล้วหิมะที่นี่ก็แปลกค่ะมีมวลโมเลกุลที่หนักมากกว่าส่วนอื่นๆของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ฮอกไกโดมวลหิมะเนี่ยมันจะปุยตกลงมาไม่นานมันก็จะเบาแล้วก็จะหายไปนะคะในขณะที่นี่เนี่ยมันหนักเขาบอกว่าเทียบว่าหิมะที่ตกลงมาเนี่ยหนาประมาณสิบเซน สิบเซนนะคะจะมีน้ำหนักเท่ากับวัวหนึ่งตัวทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นการสร้างหลังคาบ้านก็จะต้องคำนึงถึงหิมะที่จะตกลงมาด้วยก็จะต้องสร้างให้เป็นทางที่ลาดชันแล้วก็ทิ้งหิมะได้ง่ายๆนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำอย่างไร ที่ให้เกิดความเบา ไม่ได้ทำให้น้ำหนักของหิมะที่ทับลงมาเนี่ยแล้วก็หนักทับลงซ้ำลงไปอีก หลังคาเขาก็เลยออกแบบมาว่าใช้ไม้ ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ ธรรมชาติต้นแบบเลยนะคะ ต้นกำเนิด originally เลย ไม่ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น เอามาทำเป็นหลังคาไม้บางๆ เหมือนปีกไม้อย่างเนี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วถ้าไม้อย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ทนทาน แล้วก็ความด้วยเป็นปราสาทด้วยก็จะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่า เขาก็ไปใช้ตะกั่วค่ะ เอามาหุ้มปิดไม้ไว้อีกทีหนึ่ง ก็คือว่าถ้าธรรมดาอากาศธรรมดาเนี่ยไม่โดนเปียกไม่โดนความชื้น มันก็จะเป็นสีออกดำๆเหมือนที่เราเห็นนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเปียกมีความชื้นมีหิมะมาลงมีฝนมาตกเนี่ยนะคะ มันจะออกเป็นสีขาวๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นได้ในระยะไกลๆนะคะ ที่นี่ก็คือสวนสาธารณะเคนโรคุเอนค่ะ เป็นสวนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่เมืองคานาซาวะใกล้ๆกันกับปราสาทคานาซาวะค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ มีขนาด สิบเอ็ดจุดสี่ เฮกตาร์ค่ะ สร้างขึ้นในสมัยของเอโดะ ตอนนั้นเนี่ยผู้ปกครองแคว้นนี้แคว้นคากะก็คือตระกูลไมดะนะคะ เขาก็สร้างต่อๆกันเรื่อยมาหลายรุ่นหลายสมัยนะคะ ลักษณะของการสร้างเนี้ยก็จะมีทะเลสาบที่ขุดขุดขึ้นมาไม่ใช่ทะเลสาบธรรมชาตินะคะ ตรงกลางก็จะมีเกาะแก่งต่างๆตั้งอยู่ค่ะ เอ่อ เขาเปรียบเสมือนเกาะพวกนี้เป็นเกาะที่พักของฤาษี ฤาษีในความหมายของญี่ปุ่นก็คือเป็นผู้ที่มีความสามารถเก่งกล้าอยู่ยงคงกระพันเป็นอมตะแล้วก็มีอายุยืนยาวค่ะ แล้วลักษณะของหินเนี่ยนะคะ ตรงเกาะกลางคุณผู้ชมเห็นหัวหินก้อนใหญ่ๆไหมคะ เขาเปรียบเสมือนกับเป็นหัวของเต่าค่ะ แล้วหางเต่าก็อยู่ทางด้านนู้น เต่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนเป็นหมื่นปีนะคะ ในขณะที่ต้นสนที่ยื่นมาในน้ำเนี่ยโค้งระหงออกมา เปรียบเสมือนกับเป็นคอของนกสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น ก็คือนกคราวเครนนั่นเองค่ะ อันนี้มีอายุยืนเป็นพันปีเลยนะคะ นกชนิดนี้ และจุดจุดนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดที่ท็อปฮิตมากเลยนะคะ ในการชมสวนสาธารณะเคนโรคุเอน ไม่ว่าจะมีการถ่ายทอดสดใดๆก็ตาม กล้องของ เอ็น เอช เค จะอยู่ณบริเวณนี้ แล้วก็ reporter หรือว่าผู้รายงานก็จะยืนอยู่ตรงติ๊กนี่แหละค่ะ เราก็ได้ฉวยโอกาสวันนี้นะคะ เป็นวันที่มีหิมะโปรยปลายลงมา ก่อนที่หิมะจะตกเนี่ยหนาวมากๆ แต่พอหิมะตกแล้วจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ หิมะที่นี่นะคะตกเยอะตกหนักตกมากด้วยค่ะ แต่ก็ดีค่ะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งบ้านเราไม่มีหิมะค่ะ อืม เดี๋ยวติ๊กจะอายุชราขึ้นทันทีถ้าอยู่ตรงนี้นานๆนะคะ เพราะว่ามันจะเกาะขาวๆอยู่บนใบหน้าค่ะ ต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำเพื่อที่ปั๊มน้ำพุขึ้นมาแต่อย่างใดนะคะมันเป็นแรงดันธรรมชาติค่ะแรงดันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงพุ่งสูงขนาดนี้มาจากแหล่งน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะทำทางให้ไหลลงแบบไหลลงมาอย่างแรงแล้วมันไม่มีทางออกทางอื่นทางเล็กๆแคบๆเมื่อลงมาอย่างแรงไม่มีทางออกมันก็ดันตัวพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะปากแข็งมากเลยอะที่นี่มันยังไงอะค่ะ
ช่วง A Day's Trip เส้นทาง pajonpai วันนี้ เส้นทางการ pajonpai วันนี้เริ่มต้นง่ายๆ จากสถานีคานาซาวะนั่งรถบัสวิ่งรอบเมืองคนละ สองร้อย เยน หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ลงป้ายที่ เก้า ด้านหลังของปราสาทคานาซาวะซึ่งอยู่ใกล้กันกับสวนเคนโรคุเอนสำหรับค่าเข้าชมทั้งสองแห่งนั้นราคาเท่ากันค่ะ คือสถานที่ละ สามร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปด บาทค่ะ โอเอซิสสปา สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง